ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่การอ่านหนังสือจะเป็นกุญแจไขประตูออกไปสู่โลกกว้าง กับท้าให้อ่าน The Reading Hero เช่นเคยครับกับภารกิจของคู่หูฮีโร่นักอ่านที่จะต้องมาตอบคำถามเพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือให้กับเพื่อนๆในสถานที่ที่ขาดแคลน ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 6 สัปดาห์ครับ ยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือก็ถือว่าทำไว้ได้ดีเลยทีเดียว อยู่ที่ 41,000 บาท และวันนี้ก็ถึงคิวของน้องๆนักอ่านคู่ที่ 7 กันแล้ว ที่จะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์สี่ขา ที่ดูแล้วก็เหมือนจะน่ารัก แต่บางครั้งก็ดูเหมือนจะดุร้าย และคนที่จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ตัวนี้ก็คือ พิธีกรรับเชิญหน้ามนมาดกวน ผู้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะคนนี้ครับ
ฟุบแม่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ วันนี้ครับ นี่หน้าตาแปลกไป ไม่ใช่พี่กบนะครับ พอดีพี่กบติดภารกิจครับ พี่มิ้วเลยมารับหน้าที่แทนครับ แต่ไม่ต้องกลัวความสนุกและสาระครบถ้วนแน่นอนครับผม วันนี้ครับพี่มิ้วมาที่นี่ครับ มาหาเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของมนุษย์ครับ <laughs> นั่นก็คือ <laughs> อะไรอะไรอะไรจระเข้นะครับ วันนั้นเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งกัดนิ้วขาด ไม่หาเอาใหม่โอ้โถเอ้ยไม่ใช่สุนัขครับผม และวันนี้ครับเรามาที่นี่ครับ ศูนย์ฝึกสุนัขอันดับหนึ่งของประเทศ นั่นก็คือนี่เลยครับ กองกำกับการสุนัขตำรวจครับผม
ชวนเปิดหนังสือไปพบกับความรู้และความสนุกครั้งใหม่ ฝึกสุนัขฉบับสมบูรณ์ หนังสือที่พร้อมจะแนะนำเทคนิคการฝึกสุนัขในเชิงบวก ซึ่งจะช่วยให้สุนัขเต็มใจและร่วมมือไปกับขั้นตอนการฝึก ทั้งการออกคำสั่ง การเล่นกับสุนัข วิธีเอาชนะความกลัวของสุนัข วิธีแก้ปัญหาพฤติกรรมที่พบบ่อยของสุนัข และยังช่วยให้คุณเชื่อมความสัมพันธ์กับสุนัขได้เป็นอย่างดีในขณะที่ฝึกอีกด้วย และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะไปพบกับความน่ารักและความแข็งแกร่งของเหล่าสุนัข K9 กับที่นี่กองกำกับการสุนัขตำรวจ ขึ้นชื่อว่าตำรวจไม่ว่าสุนัขหรือคนย่อมเป็นที่รู้กันว่าต้องผ่านการฝึกฝนกันมาอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสุนัขตำรวจด้วยแล้ว ถือได้ว่าต้องผ่านขั้นสุดยอดของกระบวนการฝึกฝน และทดสอบมาอย่างเข้มข้นที่สุด เพราะทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ ก็เท่ากับว่าคุณและคู่หูของคุณกำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ทุกขณะ ดังนั้นทั้งคู่จึงต้องประสานกายและใจให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรื่องราวของการฝึกสุนัขตำรวจยังมีอะไรให้ติดตามอีกมากมาย ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ กับคู่หูนักอ่านที่จะมาสะสมขุมทรัพย์หนังสือในวันนี้ คนแรกน้องฟาฮัทหนุ่มน้อยแสนสนที่ชอบคลุกคลีและเป็นมิตรกับสุนัขทุกสายพันธุ์
ไม่เคยเลี้ยงครับเคยเลี้ยงแต่น้องครับ
เอ้าแล้วอย่างนี้กลัวหมาไหมอ่ะ
ไม่กลัวครับ เคยเล่นกับหมาครับ ให้มันกินอาหารครับ ให้มันเล่นของเล่นครับ ผมว่าหมาน่ารักครับ ผมอยากเลี้ยง
และน้องชุนบี สาวน้อยน่ารัก ที่วันนี้ไม่ได้พกมาแค่ความสดใสร่าเริงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชุนบีค่ะ ที่บ้านหนูเลี้ยงหมา2ตัวค่ะ หนูเลี้ยงพันธุ์ปอมกับพันธุ์ไทยค่ะ ขี้อ้อนบ้างแล้วก็กัดรองเท้าบ้างค่ะ หนูฝึกให้ยืนสองขาเองแล้วก็หวัดดีค่ะ
ทั้งคู่เคยคลุกคลีกับสุนัขมาบ้างแล้ว แต่สำหรับสุนัขตำรวจ K9 น้องๆจะกล้าเข้าใกล้เท่าสุนัขที่บ้านหรือเปล่า ไปติดตามกันเลยครับ K9 เป็นคำพ้องเสียงมาจากคำว่า canine ในภาษาลาติน ที่แปลว่าสัตว์ตระกูลสุนัข โดยในประเทศไทยได้มีการนำมาฝึกเพื่อเอามาใช้ในงานสืบค้น กอบกู้ สู้คนร้าย เพราะว่าสุนัขมีประสาทสัมผัสที่พิเศษกว่ามนุษย์ แต่ความพิเศษของสุนัข K9 อยู่ที่ตรงไหน ไปร่วมหาคำตอบกันได้กับคำถามข้อที่ 1 มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 2,000 บาทครับ
และมาเข้าสู่คำถามข้อที่ 1 ครับ และน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่นะครับ สามารถร่วมกันตอบคำถามได้ รับรองข้อนี้ไม่ยาก แต่พี่มิวว่าพี่มิวก็ไม่รู้ว่า แน่นอนครับเด็กๆ มาโรงเรียนสอนฝึกสุนัขตำรวจคำถามต้องเกี่ยวกับอะไรครับ
สุนัขตำรวจครับ
ถูกต้องและคำถามคือ ข้อใดคือคุณสมบัติเด่นในการคัดเลือกเป็น K9 ครับ กอไก่ครับ ขายาว ขอไข่ จมูกยาว คอควาย หูยาว คิดว่าน่าจะเป็นกอไก่หรือเปล่า
คิดค่ะ
ครับ
เพราะอะไรครับ
มันขายาวครับ
ทำไมขายาวแล้วมันทำอะไรได้ครับ
กินอาหารได้ครับ
ขายาวแล้วจะกินอาหารได้นะครับใช่นอกจากกินอาหารได้ทำไมอีกครับ
มันก้มกินครับ
ไหนทำให้ดูหน่อยครับแล้วก็ก้มลงไปกิน ขายาวแล้วก้มลงไปกินชุนบีขาหนูคิดว่ายังไงคะ
จะช่วยในการวิ่งได้เร็วขึ้นจับโจรได้ไวขึ้นค่ะ
จะได้วิ่งจับคนร้ายได้เร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าพ่อขอไข่จมูกยาวล่ะคะ
ก็จะช่วยในการดมกลิ่นของโจรค่ะของแบบคนร้ายจะได้ตามเจอค่ะ
หมามันดมรองเท้าคนได้ครับ
หมามันดมรองเท้าคนได้แล้ว
รองเท้าคนร้ายครับ
รองเท้าคนร้ายถ้าคนร้ายเท้าจะ
เหม็นครับ
เหม็น จำไว้นะครับคนร้ายเท้าจะเหม็น คอควายหูยาว
เป็นแบบหมาหูยาวก็จะได้ยินเสียงเหมือนกว่าตัวอื่นมากกว่าตัวอื่นค่ะ
อ๋อเหมือนทั้ง3ข้อเนี่ยมีเหตุผลดีมากกับน้องๆทั้งสองคนแต่น้องๆต้องเลือกแล้วครับว่าจะตอบข้อไหนครับเชิญปรึกษากันได้เลยครับ
ตำรวจก็วิ่งได้หมาก็ไม่ต้องวิ่งหมาก็ทำหน้าที่อื่นมันจะได้ไม่ต้องปนกัน
แล้วหมามันต้องดมเท้าคนร้าย
คอควายก็มีส่วนแต่ว่าคอควายเนี่ยหูยาวเนี่ย ตำรวจใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้ขอไข่ไหม
ขอไข่
เอาละครับเหมือนน้องๆจะได้คำตอบแล้ว ฟาฮัดก่อนครับตอบข้ออะไรครับ
ขอไข่มันจมูกยาวครับ
และน้องชุนบีครับตอบข้ออะไรครับ
ขอไข่ค่ะเพราะว่า หมาเนี่ย เขาไม่ต้องเหมือนกอไก่หรือว่าขายาวก็ได้ค่ะเพราะว่าเขามีตำรวจอยู่แล้ว
ครับ
เขาแค่แบบดมกลิ่นหาชนวนระเบิดหรือว่าระเบิดหรือว่ายาเสพติดค่ะ
เอาละครับตอบมาแล้วทั้งสองคนนะครับถ้าถูกนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือ 4,000 บาทแต่ถ้าไม่ถูกนะครับเด็กๆศูนย์อดเลยนะครับและคุณสมบัติเด่นในการคัดเลือกเป็น K9 นั่นก็คือข้อ ขอไข่ จมูกยาวครับถูกต้องครับ
เก่งมากๆเลยนะครับน้องฟาฮัทและน้องชุนบี เนื่องจากจมูกที่ยาวจะทำให้มีทักษะการดมกลิ่นมากกว่าสายพันธุ์อื่นซึ่งรับกลิ่นได้มากถึง 220 เซลล์ทำให้พวกเขาสามารถรับรู้ถึงกลิ่นที่มีความผิดปกติและส่งสัญญาณเตือนได้อย่างรวดเร็วนั่นเองซึ่งปัจจุบันสุนัขที่เหมาะกับการฝึกสุนัข K9 มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ได้แก่ ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ เยอรมันเชฟเฟิร์ด มาลินอยส์และวิสล่าครับ ข้อแรกไม่พลาดทั้งคู่แบบนี้เก็บสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นไปก่อนเลย 4,000 บาทครับ แหมวันนี้มาถึงศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจทั้งทีจะให้มาเดินเล่นเฉยๆก็คงจะไม่ใช่ เราให้น้องๆทั้งสองคนมาเรียนรู้การฝึกสุนัขกันอย่างใกล้ชิดกันเลยดีกว่ากับครูต้อมครับ
คุณครูต้อมนะครับจะมาให้ความรู้กับพวกเรา
ครับ
นะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะถามเลยนะครับว่า การฝึกสุนัขต้องเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับคุณครูครับ
ครับสำหรับการฝึกสุนัขของกองการสุนัขตำรวจนะครับเราเริ่ม
ครับ
คัดสุนัขตั้งแต่อายุ 4 เดือนขึ้นไปครับ
4 เดือนขึ้นไปแล้วการฝึกมีอะไรบ้างครับคุณครูครับ
ใช่ครับ ครับในการฝึกก็จะเป็นเรื่องของการฝึกเชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝึกเข้าสายงานครับการฝึกเบื้องต้นก็จะเป็นการเชื่อฟังคำสั่งคือสั่งสุนัขนั่ง
ครับ
สั่งสุนัขคอยสั่งสุนัขหมอบ
ครับผม
แล้วก็เรียกสุนัขมาหาครับ
แล้ววันนี้พี่มิ้วกับเด็กๆจะได้เห็นไหมครับคุณครูครับ
อ๋อได้เห็นแน่นอนครับ
ได้เห็นอยากดูไหมครับเด็กๆครับ
อยากค่ะ
อยากดูเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมขออนุญาตครับคุณครูครับ
ครับผมก็สุนัขที่จะเข้ามาวันนี้ครับเป็นน้องเมลอนนะครับเป็นสุนัขพันธุ์วิสล่านะครับ
ครับผม
มาจากเยอรมันครับ
นี่น้องเมลอน
น้องเมลอนตัวนี้เป็นสุนัขเล็กสุดแล้วครับที่อยู่ในกองกำสุนัขตำรวจครับ
เราจะเริ่มฝึกยังไงครับอันดับแรกครับ
ครับ เป็นท่าหมอบนะครับเริ่มจากท่าหมอบเลยเราจะออกคำสั่งใช้มือขวานะครับฟันไป
ครับผม
45 องศาลักษณะประมาณนี้ พูดด้วยครับม็อบ
ม็อบ
ถูกต้องครับ
หมอบแล้วหลังจากหมอบครับคุณครูครับสั่งให้นั่งทำยังไงครับคุณครูครับ
ครับ เมื่อกี้มือเราฟันลงไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เราก็กลับมา
ครับ
แล้วก็นั่ง ครับให้ขึ้นมาถึงตรงสะดือหรือหัวเข็มขัดนะครับนั่ง
นั่ง
ถูกต้องครับมาได้แล้วครับ
โอ้โห
ครับ พอสุนัขทำได้แล้วก็ชมสุนัขครับนี่คือวิธีการชมเก่งมาก
ครับผม นี
เก่่ง
เราต้องให้ความรักมันด้วยนะครับต่อไปผมอยากให้น้องๆลองฝึก
ได้เลยครับครับ
คนแรกชุนบีไปเลยลูกไป
เก่งมากเลยครับมา สั่งสุนัขหมอบสั่ง
ม็อบ
เก่งมาก
เก่งครับ
เนื่องจากสุนัขที่นี่ได้รับการฝึกมาอย่างเข้มข้นอยู่แล้ว น้องๆก็คงทำได้ไม่ยากใช่ไหมครับ
นั่ง นั่ง
ทีดังๆครับดังๆดังกว่านี้ครับ
นั่ง
แม่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อฟังคำสั่งไปซะทุกคนนะครับเนื่องด้วยน้องฟาฮัทยังเด็กน้ำเสียงยังฟังดูยังไม่แข็งแรงสุนัขเลยคิดว่าไม่ใช่จ่าฝูงของมันนั่นเองครับเอาล่ะครับเรามาเรียนรู้ภารกิจของสุนัขตำรวจที่นี่กันในเรื่องการค้นหาวัตถุระเบิด เมื่อสุนัขดมเจอระเบิดแล้วก็จะนั่งหรือหมอบนิ่งๆตรงจุดนั้นเพื่อให้ปลอดภัยแต่หากเป็นยาเสพติดสุนัขจะต้องตะกุยค้นหาและคาบยาเสพติดออกมา ส่วนภารกิจค้นหาผู้สูญหายหรือกู้ภัย เมื่อสุนัขดมกลิ่นพบผู้ประสบภัยแล้วก็จะเห่าเสียงดังทำให้ครูฝึกสุนัขรู้ว่าผู้ประสบภัยอยู่ที่ไหนนั่นเอง ซึ่งนอกจากทั้ง3ภารกิจที่พูดมานั้นสุนัข K9 ยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ การดมหาโรคภัยนั่นเองซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับคำถามข้อที่2ของเรามูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 3,000 บาท
มาถึงคำถามข้อที่ 2 ครับ น้องๆที่ชม Facebook Live อยู่นะครับสามารถร่วมตอบคำถามกันได้เลยนะครับผม <laughs> เอาละครับข้อแรกเด็กๆว่ายากไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ยากโอ้โหข้อนี้พี่มิ้วอยากจะบอกว่า ยากแน่นอน เพราะฉะนั้นไปฟังคำถามกันเลยครับ คำถามนอกจากสิ่งเสพติดระเบิดสุนัข K9 ครับสามารถดมกลิ่นหาโรคอะไรได้ครับระหว่างกอไก่เบาหวานขอไข่มะเร็งคอควายไข้หวัดใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาไปทีละข้อข้อกอไก่ รู้จักโรคเบาหวานไหมครับ
ไม่ครับ
นี่ถามพี่มิวพี่มิวเป็นอยู่ <laughs> โรคเบาหวานนะครับตับอ่อนของคนเราจะไม่ผลิตอินซูลินขึ้นมาทำให้การ เราบริโภคอาหารเข้าไปเช่นข้าวแป้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดทำให้น้ำตาลสูงขึ้นและทำให้เส้นเลือดเราเปราะเข้าใจไหมครับเส้นเลือดเราเปราะปุ๊บเราก็จะทำให้ขาชาแขนชาหรือเบาหวานขึ้นตาตาบอดได้เข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจโรคเบาหวานแล้วคิดว่าสุนัขดมหาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรอะครับ
เบาหวานอยู่ในร่างกายครับหมาไม่ได้ดมหมาไม่ได้ดม
มันจะดมไม่ได้กลิ่นชุนเบียร์คะ
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอ เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเบาหวานอยู่ในเลือดค่ะ
ครับ
สุนัขไม่สามารถดมกลิ่นหรือว่าหากลิ่นได้ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเราเลือดออกอะครับ
เลือดออกแล้วให้คุณหมอตรวจดีกว่าค่ะ
ครับ
<laughs> อย่าให้หมาตรวจเลย
โอ้วายนะครับ <laughs> ถูกต้องอันนี้พี่มิวว่าพี่มิวก็เห็นด้วยรู้จักโรคมะเร็งไหมลูก
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก แล้วชุนบีรู้จักโรคมะเร็งไหมคะ
รู้จักค่ะ
นี่เป็นยังไงคะโรคมะเร็ง
คือโรคมะเร็งเนี่ยมันจะมีหลายชนิดค่ะจะมีมะเร็งปอด
ครับผม
พวกมะเร็งหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ คิดว่าใช่ไหมครับว่าสุนัขจะตรวจหาโรคมะเร็งเจอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอครับเพราะอะไรคะ
เพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันอยู่ตรงปอด มันอยู่ในร่างกาย
ครับ
สุนัขไม่สามารถเจอกลิ่นหรือพบกลิ่นนี้ได้ค่ะ
ฟาฮัดครับคิดว่าสุนัขจะตรวจเจอโรคมะเร็งไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรครับอยากฟังเหตุผลจากฟาฮัดครับ
เพราะว่า
มันเป็นอะไรครับอยู่ในร่างกาย
ถั่วงอกครับ
มันเป็นถั่วงอกอยู่ในร่างกายเหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ลูกเขาเรียกว่าเนื้องอก ทำให้เราเป็นโรคมะเร็งทำไมถึงสุนัขตรวจไม่ได้ล่ะครับมะเร็งเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ในร่างกาย สุนัขมันไม่ได้กลิ่นครับ
โอ้สุนัขเลยตรวจไม่ได้คอควายดีกว่าไข้หวัดใหญ่รู้จักไข้หวัดใหญ่ไหมครับ
รู้จัก
เป็นยังไงครับไข้หวัดใหญ่
จะเป็นมีสองชนิดค่ะก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กับ
ครับ
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ค่ะ
สองชนิด
มันจะมีน้ำมูกครับ
มีน้ำมูกแล้วเป็นยังไงอีกครับ
ทำให้ตัวร้อนได้ครับ
ทำให้ตัวร้อนได้ด้วยโอ้แล้วคิดว่าสุนัขเนี่ยจะตรวจหาเชื้อไข้หวัดใหญ่เจอไหมครับ
เจอค่ะ
เจอครับ
เพราะอะไรถึงเจอครับ
เวลาคนเนี่ยแบบเป็นไข้หวัดอะค่ะก็จะมีน้ำมูกใช่ไหมคะพอแบบเวลาเราแบบแคะหรือว่าแบบสูดออกมาเนี่ยมันก็จะมีเชื้อ
ครับ
แล้วแบบเราสูดออกมาอยู่ในถังขยะมันก็จะพบค่ะ
เรามีน้ำมูกหรือแบบ
ตัวร้อน
เราไปทิ้งตัวร้อนสุนัขรับรู้ได้ว่าเราตัวร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฟาฮัดครับ
เจอครับ
เจอเพราะอะไรครับ
เพราะว่าทำให้คนตัวร้อนทำให้มัน ขึ้นแล้วหมาไปใกล้ๆแล้วหมาดมกลิ่นแล้วหมา มันได้กลิ่นแล้วหมาก็ เห่าให้คนมาช่วยครับ
ประมาณว่ามันจะได้กลิ่นว่าไม่สบายใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมครับฟาฮัด
ครับ
เหมือนจะได้คำตอบแล้วครับถามน้องฟาฮัดก่อนครับฟาฮัดตอบข้ออะไรครับ
คอควายครับ
คอควายนะครับไข้หวัดใหญ่นั่นเองแล้วน้องชุนบีล่ะคะ
คอควายค่ะ
คอควายไข้หวัดใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าน้องๆตอบข้อนี้ถูกนะครับจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือจำนวนเงิน 6,000 บาทนะครับแต่ถ้าไม่ถูกเป็นศูนย์นะครับ เอาละครับนอกจากสิ่งเสพติดและระเบิดนะครับสุนัข K9 สามารถค้นหาและดมกลิ่นอะไรได้คำตอบก็คือ ข้ออะไร ข้อ ขอไข่ครับโอ้ยน่าเสียดาย
เสียดายมากเลยค่ะแต่ว่าเราตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อไม่เป็นไรค่ะ
ผมรู้จักแค่ไข้หวัดใหญ่ครับแต่ไม่เป็นอะไรครับรู้จักโรคเพิ่มเยอะเลย
แหมน่าเสียดายจริงๆเลยครับวิเคราะห์ผิดไปนิดเดียวเท่านั้น สุนัขที่ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีจากครูฝึกมืออาชีพระดับสูงจะสามารถดมกลิ่นได้อย่างแม่นยำและมันก็สามารถตรวจจับมะเร็งต่อมลูกหมากได้จากการดมกลิ่นตัวอย่างปัสสาวะของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นั่นเอง เพราะการดมกลิ่นของสุนัขมีความแม่นยำสูงมากแต่การเตรียมตัวอย่างปัสสาวะที่จะนำมาให้สุนัขดมกลิ่นก็ต้องคงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้โมเลกุลถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอกครับ ไม่เป็นไรครับข้อนี้ตอบผิดทั้งคู่ทำให้วันนี้น้องฟาฮัทและน้องชุนบีสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้รวม 4,000 บาททำให้ผ่านไปแล้ว 7 สัปดาห์สะสมขุมทรัพย์หนังสือไปให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแล้ว 45,000 บาทครับ
วันนี้เด็กๆได้ออกมาสู่โลกกว้างได้มาเห็นของจริงฟาฮัดครับชอบอะไรครับวันนี้ครับ
ชอบสุนัขตำรวจครับ
ชอบสุนัขตำรวจเพราะอะไรอะครับฟาฮัด
เพราะว่ามันวิ่งเร็วครับ ฉลาดด้วยครับ
ฉลาดตรงไหนอะครับ
ฉลาดอันที่มันช่วยคนได้ครับ
อันที่มันช่วยคนได้ดมกลิ่นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ฟาฮัดเห็นแล้วชุนบีล่ะคะชอบตรงไหนคะ
ก็ชอบตอนที่ฝึกน้องเมลอนค่ะ
อ๋อชอบที่ฝึกน้องเมลอน
เพราะว่า ได้ฝึกหมาแล้วก็ได้เล่นกับน้องด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็หนูก็ไม่เคยทำแบบครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตเลยได้มาทดลองและทดสอบของจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราได้แต่อ่านหนังสือพอออกมาของจริงเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สุดยอด นะครับครั้งหน้าครับเราจะไปตะลุยโลกกว้างกันที่ไหนนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับ แต่วันนี้หมดเวลาของเรา3คนแล้วลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย